I'm a fucking crazy shit.
เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋PaPaNG นะครับกับเกม Zombie Raid การต่อสู้ของเจ้าหัวกล้องกับเหล่า Skibidi ซอมบี้นั่นเองนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้เปลี่ยนร่างเจ้า Cameraman ที่มีความสามารถในการยิงเลเซอร์หรือว่าแสงต่างๆ เราต้องเปลี่ยนร่างให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้น และใช้พลังกำจัดซอมบี้ที่มีความเก่งกาจมากขึ้นเรื่อยๆ คล้ายๆกับเกม Camera Clash ที่เราเพิ่งเล่นกันไปเมื่อไม่นานนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าในเกมนี้จะมีการเปลี่ยนร่างที่น่าสนใจแค่ไหนกันนะ Battle เลยเพื่อน นี่ภารกิจเริ่มต้น เจ้า Cameraman กดค้าง นี่เร่งความไวในการยิงเลเซอร์ ปราบพวกมันให้หมด ไว้มาใกล้อย่างนั้นเหรอ เฮ้ย มันเริ่มโหด นี่ส่ง missile ไปให้กิน เอาละคำเตือน เจ้าบอสปรากฏกายครับผม เฮ้ย หัวโตๆ Skibidi ซอมบี้มาแล้วจ้า ต้องรีบปราบมัน เฮ้ย น่ากลัวเหลือเกิน ลูกตาถลน เรียบร้อย เอาทองก่อนละกัน นี่ 4,800 ตอนนี้เรียกเจ้า Cameraman 2 ตัว รวมร่าง ใส่ชุดอย่างเท่ครับผมตัวนี้ คราวนี้เจ้า Cameraman เลเซอร์ 2 ทางครับผม จิ้ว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  นี่กำจัดซอมบี้ โอ้โห มันยังอึดเลยเพื่อน อย่าลืมชาร์จพลัง นี่รีบสาดเข้าไป อย่าให้มันเข้าถึงตัวผม กระจอกมากเพื่อน คำเตือน คำเตือน เจ้าบอสซอมบี้ปรากฏตัว คราวนี้บอสอะไรเอ่ย เป็นเจ้าซอมบี้ใส่แว่นนะผม เจ้าตัวนี้ต้องตาย อย่า โอ้โห เฮ้ย ครึ่งหลอดแล้วเพื่อน เรียบร้อยไปซะ คราวนี้นี่ มาเปลี่ยนร่างเลเวล2 เจ้า Cameraman เลเวล2รวมร่าง เฮ้ย กลายเป็นตัวผู้หญิง อุ้ย ยิงลำแสงกลมๆ นี่ ดูสิเพื่อน มีแบบว่าหลากหลายเลเวล ไปจนถึงเลเวล 40 นู่น ลุยเลยเพื่อน เจ้า Cameraman ผู้หญิง นี่ต่อสู้ อุ้ย นี่มันด่านเก็บเงินนะผม เอาละลำแสงกลมๆ จิ้ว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  เงินบานนะผมด่านนี้ แม่ไม่คูณเงินไม่ได้แล้วนะ เอาละเอ้ย เฮ้ย เงินขนาดใหญ่ อย่าปล่อยให้หลุดมือ เรียบร้อย อุ้ย เงินบาน ตอนนี้ เดี๋ยวเราก็มาเปลี่ยนร่างเจ้าหัว Cameraman ผู้หญิงตัวนี้กันเถอะ ร่างที่ 4 จัดไป หุยกล้องหัวเกลียวเลเซอร์จิ้วจิ้วจิ้ว3ที ไปเลยเพื่อนการต่อสู้ของเจ้าหัวคาเมล่า มาจิ้ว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 กระสุน ปืนกล เอาดิมาใกล้อุ๊ย มีเงาะมีทองให้ด้วยเรียบร้อยโอ้โหเข้าไม่ถึงตัวแน่นอนพลังเยอะขนาดนี้ สาดให้หมด เรียบร้อยเงินบานคำเตือน ระวังเจ้าบอสอุ้ยนี่มันเฮ้ยซอมบี้โจรสลัด อย่าให้มันมาเข้าใกล้จิ้ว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  มาแล้วเพื่อนซอมบี้โจรสลัดตัวใหญ่ แกเป็นบอสงั้นสินะ เฮ้ยนี่มันอะไรเอ่ยได้รับการ์ดอะไรก็ไม่รู้น่าจะเป็นอุ้ยเข้าสู่การต่อสู้เจ้าหัวจอบ มีผู้ช่วยด้วยแม่เจ้าหัวจอบครับผมมีตัวอื่นอีกไหมเอ่ยนี่ก็คือพวกผู้ช่วยของเราทั้งหลายมีแบบว่าตัวที่มามอบเงินให้โอ้ ไม่ใช่สิมามอบแบบว่าตัวละครให้เราเอามารวมร่างคราวนี้ก็รวมร่างฟราบเลเวล3ไม่พอครับผมนี่เอาเจ้าตัวนี้ รวมกัน Cameraman ร่าง4 2ตัวรวมร่างโอ้เจ้าป่าขนาดใหญ่สุดน่ากลัวเจอคลื่นเสียงของฉันหน่อยพ่นพ่นพ่นโอ้ย stun เฮ้ย ถึงกับ ชักกระตุกกันเลยทีเดียวแล้วก็มีเจ้าหัวจอบนี่คอย support มาโอ้โห ทิ่มทะลวงจากพื้นดิน คราวนี้ไม่เจอบอส สู้ง่ายๆครับผมเล็งอย่าพ่นพ่นพ่น โอ้โห โคตรแบบว่าโคตรชิวเรียบร้อยชนะศัตรูไม่ถึงตัวเลยคราวนี้เอาละเรียก ออกมาจำนวนมากมาย auto ครับผมรวมร่าง อัตโนมัติ เป็นไงฟราบฟราบนี่ได้เลเวล4มาอีกหนึ่งเปลี่ยนร่างเจ้าหัวกล้อง นี่เลเวล6ครับผมโอ้โห หัวปากสยองขวัญเห็นลิ้นไก่ด้านในมีลูกตาอยู่ด้านข้างตัวนี้ใช้แบบว่าคลื่นไม่คลื่นเสียงใบมีดคมมาเลยโอ้อีเวนต์พิเศษเฮ้ยได้เงินว้าย เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยตะเกียงวิเศษได้รับ EXP เยอะ มาจิ้วจิ้วจิ้ว นี่ดีที่เราเก่ง ใบมีดคมทำลายล้างได้หมด โอ้โหพลังงานหมดเฮ้ยมาอีกตัวนึง เก็บตก ได้ 2,600 ยังไม่จบอีกเอ้ย เรื่อยๆเรื่อยๆมาโอ้ยเสียบกระเด็น <laughs> แม่เสียบสว่านของเจ้านี่นี่โหดจริงๆศัตรูถึงกับลอยเรียบร้อยชนะเอาละรับตัวฟรีมาอีกรวมร่างต่อฟราบฟราบเลเวล5มา1ตัว ไม่พอเพื่อนอุ้ยตอนนี้ นี่เลเวล4เปลี่ยนร่าง Cameraman หูปีศาจเฮ้ยหัวกลายเป็นแบบว่าเครื่องเกมครับผมโอ้ยฉายแสงแล้วเพื่อนเจ้าหัวทีวีปีศาจมาจัดการฉายแสงซอมบี้จืดนี่เร่งความแรงครับผม จอนี่แม่สว่างว่าตาบอดอุ้ยโจมตีเป็นกลุ่มแบบนี้โคตรโหดเฮ้ยเจ้าบอสมาแล้วเพื่อน เจอแสงจากจอหน่อยสิ นี่จอ ใส่แว่นไม่ช่วยโอ้ยโดนเสียบกระเด็น เข้ามาอีกอุ้ยแม่เจ้า ตัวจอบของเรานี่มีประโยชน์จริงๆทำให้ศัตรู knockback ฉายยาวๆจนกว่ามันจะตายเอื้อ สุดยอดชัยชนะเรียกมาเป็นเลเวล3โอ้โห เลเวล5มาอีก1ตัว เอาละเลเวล6มาแล้วจ้า เงินของเรา แทบไม่พอผมมาแล้วเพื่อนตัวผู้หญิงเอาละตัวละครโอ้ได้มาตั้ง4ตัวเอาละฟราบ นี่เจ้าผู้หญิงหัวเครื่องเกม2ตัวรวมร่างหุยหัวลำโพงมีสมอง แถมถืออะไรแหลมๆก็ไม่รู้ด้วยเนี่ยนี่ยิงเข็มครับผมโอ้โหโคตรโหดโคตรแรงเจ้าหัวลำโพงสมองแม่อย่างกับด็อกเตอร์ยิงเข็มครับผม โอ้โหจิ้ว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 เข็มทำลายล้างพวกซอมบี้ ว้ายนี่มันโอ้ยตัวแบบว่าแฟรงเกนสไตน์ แม่ Skibidi ตัวที่ถูกชุบชีวิตมาแล้วเพื่อนอุ้ยปีศาจ Skibidi ทั้งหลาย เฮ้ยไอตัวนี้ต้องเจอเข็มเฮ้ย จะตายแล้วเพื่อนเอ้าตายแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนร่างอีกสักหนึ่งตัวดีไหมปิดจบในคลิปนี้ละกันฟราบเลเวล7มา1มา เลเวล6ได้อยู่เพื่อน นี่เจ้าหัวลำโพงสมองรวมกัน เฮ้ยหัวทีวีมีน้ำอยู่ด้านใน ฉายแสงสีฟ้า เฮ้ยใช้ได้โอเคนะครับผมก็สำหรับใน part นี้เราก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้กันก่อนนะแม่เชื่อว่าหลายๆคนนี่น่าจะอยากดูตอนหน้ากันอย่างแน่นอนมีอัปเกรดพลังโจมตีอะไรแบบนี้กันด้วยใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมอยากจะเห็นร่างของเจ้า Cameraman ตัวต่อๆไปก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะแล้วก็ไว้จะมาปลดล็อกพวกผู้ช่วยตัวใหม่กันด้วยในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ